น้ำพริกปลาทู ลวกสะเดา โอ้ยเป็นตาแสบน้ำ
เดี๋ยวหาช้อน
น้ำพริกก็ตำไว้เมื่อวานแล้ว ลูกพี่ ลูกพี่อภัสราย่างขนมตดหมานะคะ
เออ
เวต้องเอาตุยๆเนาะ
เออ
อันนี้มันตบ
ไม่เอาแม่มือโทรศัพท์
โตโตปลอมอันนี้เขาเอิ่นว่าโตปลอม
อ๋อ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  นี่ยางไอ้นั่นหมดแล้วเหรอ
เออเอา
อันดิบๆหมดละ
มือการไทยไทยทำเยอะ
อันนี้ดัดดัดตึกไว้ที่ครบดับ
กัดปรัง
เอาย่างเสร็จแล้ว
เออปนอยเนี่ย
จนวันสนองเนาะ
มันลินนี่ตดหมา
ถ่ายภาพ
มาไม่ทัน
โทรทัศน์
โอเตไปทำกับข้าวให้ฝรั่งกินเขาก็เลยทำตดหมาก่อนเราก็มากิน น้ำพริกสะเดา
ไทยบุกเสื้อดี
มันจะเผ็ดไหม
หน้า หน้า
หนึ่งดักตีเขียวบอก
ดันที่นั่งหน้าเนี่ย
สดังสราวสนัง
เอาพริกป่นใส่แทนให้มันเผ็ด
เฮ้ย ยอนุมกสม
เนาะ มา
มันขม
อืม อืม
อืม
นำไปกันน้อยน่ะ
กินกับผักอันนั้นนะแซ่บ
ของ
ผักนอกนะป้าปะ
เฮ้ย
เออ
หน้าเธอบ้านได้กำปังมันมีกำปรัง
อืม
ตัวสีบุตราก็ย่อถ่ายภาพเพราะ
ยังไงสะเดาเว้ย
อืม สดอร่อย
อืม ปลาถูยังมองมุยเนาะ
โอ้ยอาราบาลดู
ไอ้ตะแหน่งต่อ
อับเชือกแรง
ไทยเยอะจนว่าจะทำมุย อันนี้มุย
เออนุ่มเนาะ เอากระซีไอ้กระซี
ง่ายอม ตัวใบอะไรใบจีอ่ะ
มากระดิดกระดิดสิมาท้ายกระดิดกระดิด
อืมของหมดเลย
ไอ้ส่วนนั้นว่าไม่เอาไปเอาผักสลัดมากินกิน
มันกินอร่อยแล้ว
แม่เรายูทูบดูนี่นะเบียป่ะนี่จะได้กีเด้
เดี๋ยวจะจอเลย
มาโจ จอกยังเจือโจ
แต่เดี๋ยวกับบ้านทำไมตีเอง
โอ้เอาฟรีเลยนี่
เนี่ย
จ่ายตังมาพองเด้อ
จดเลย
โอ้
จ้างเยอะอมเต้าเฮียไม่เอ๋ย ไม่ต้องยิงอะไร
ที่โต๊ะปรังเอ้ย
เออหนอ เคยมักเอ้ยคือถามมันสิเตโน
เออก็
คือทาโฮ
นี่ คือได้ไงมันเนี่ย
เสียหน้าก็จะไงมักเลยไอ้ดักงานจำปีมา
อย่างแต่เธอการไอ้พอนึงคุยเพาะตัวพอนึงที่ใบมันจะไงตัว
โอ้ยนุ
จะคุยจะใส่ไอ้ตัว
เราเอาให้นี่
อ่า
តិចទៅអី
ไอ้น้อง
จุ่มតិចអ៊ំបាក់ស្លឹកតិច ទៅเพื่อมันអស់
เอาไว้เอาไว้ให้อันนั้นไม่จ้าแม่พี่หอจู
เรื่องตัวเธอการไอ้พอนึงคุยเพาะคุยใส่ปัว
ว่าจะให้โตจะให้อะไรเนี่ย
แค่นิดเดียวพอแล้ว
จึ้งเอ้ย
อ่าก็ย่างกับกรีดมันอะไรอ้อยที่นี่เป็นกรีดลังโซ่
บ่เก่งสีปากกานี่มั้ง
อืม
เอ้ยบาปไอ้ก็เคยซื้อเตรียมเลย
เดี๋ยวเจ้าทักฟันแม่ลงโต
ตึก
เดี๋ยวถ้าเต้นฤาษีลวกประทานอืมฤาษีลวกน้ำแกะทอดเต้
แบบน้ำแข็ง เออเธอจ้องเลยมีอันนั้นตึกโดงสิเจ้า
ติบ่
อืมสิมาจ้ะ
อืม เงียบตูดแม่
อย่าน้ำกรด
บอยยายนึงที่เรื่องพูดพูดเรื่อง
ซีเลยนะ
นายบังคับเนาะ นายหนึ่งบังคับเกิด
វាต้องลองมือตีดอมถ้าเวโคจอนาเท
เรียกวันลวกลีล่าเห็นไหม
ลวกพ่อซ้ำได้ซ้ำหนึ่งก็ได้ตัว
โอ้ยซ้ำใดซ้ำหนึ่ง เดี๋ยวเคลียร์ลวกไอ้เจ้านกเนี่ย
นี่ไงลองดิบเบิ่งแซ่บกลัว
บ่
ลองเบิ่ง
คอยก่อน
ลองเบิ่งเอาลองเบิ่งกับพลปลาทูนี่เอาอืมลองเบิ่งแซ่บเข้ากันแน่
กิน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 
สุลา กินข้าวบอสุลา
ป้าป้าเบิร์ดพักกระมังเลยนะ
ยัง
ยังไม่หมดเลยเยอะ
ป้าป้าน่ะกินแต่กระเปื้องให้เบิ่งแม่เด็ดเอาหมดเลยหยอดอ่อนหยอดมือมือสลาบสาบลาบเนาะ
นะ อืม
ไปทำนึกจะซีวิ่งบ้านนะ
แม่บ่เป็นตาแซ่บได้เนี่ย
ไปทาซีวิ่งบ้านนะแข็งแรง
เอา
นั่นลูกอืม
เอาสองอัน
อืมอืม
บะนักตึกบ่
กินกับพี่เฟือง
เนาะบะนักบ่บะนักเตโน
บะนักเตะดะเลย
เออน้อยดองตึกระห้อยนั่น
พอเฮ้ยหนู
เอามา
เดี๋ยวพอเฮ้ยเองนะ <laughs> ยังมาฟังยังมาทันลวกลงพอเฮ้ยเราว่าจะเนี่ย
ดิบก็ยังกินดู
มันไม่ได้ระวิ่งนะมันจอดมันจอด
อืม อืม
ฮะ
นี่ก็ถ่ายไปจอด
มันฝาด
มันฝาดอืมเอาลองมึงอ่ะ
บอก อุ้ยพักกันกินไปตะเพิดตะเพิด
ให้ลองให้ลอง
เอากระลองเบิ่งผู้ใดสิสีแตกผู้ใดสีหยังมาทีนี้
เออ
ไม่ใช่เหยียบไอ้ขี้แทะ
แม่นดอกเพิ่นไปกินอีหยังดอก
พ้นพิษกระบุนลา
กินไข่แมงดา
เด้งั้นน้องยังซีเลื่อยจนเร็ดพ่อง
อืม
เอาจังเล็ดผู้ใดก็สิบ่กิน
จึงเร็ดกินมา
ก็ได้บ่
อืมให้ลองตัวนี้ก่อนอย่า
ตั้งโดน
หืม
เพิ่งลองตัวนี้มันบ่เข้ากัน
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
จึงเร็ดกินมาตั้งโดน
โน่ห้องเดี๋ยวก็ไอ้ก็แปลกนะบ่ทา
ไข่แมงดา
น่าก็ไม่ได้
วันนั้นกินบอกวันนั้นกินบอกวันนั้น
หืม
มึงน่ะไม่ได้กิน
ไม่ใช่
เรากินวันหลังไงมันเพิ่งเข้าท้อง
ไหมปะ
ฤาษีตะลงมาท่องแม่ลงบ่ ตะลงคืออันนี้บ่
กินหลายอย่างโพด ลองเบิ่งไม้ซะเจ้ามาอยู่วัน
โอ้ผมจน
อืม
คำแรกมันขมคำต่อไปไม่ขมกินไปเลย
อืม
อีหลี
อันแรกก็บ่ขม
อีหลี
เมื่อ
บอกว่าให้กินกับน้ำพริกนี่มันเข้ากัน
คำแรกมันยังไม่รู้คำต่อไปมันอ้อถูกลิ้นแล้ว ไม่เจอกำลัง
บ้าข้อยก็กินขมอยู่แล้วแต่ว่ามันคือขมคักแท้
ไม่ไงกินกับนมนี่มันบอกเข้ากันนาง
กินอีก
ลองกินกับปลาทูเบิ้งนี่
โอ้ยสม
คอยดูคำนี้ไปเออเออเออ
ๆเออเดี๋ยวเบิ่งก่อน มันสิแม่นอีหลีบ่
อีหลี อีหลี
เจ้าม่วนใหญ่ข่อยม่วนน้อยแล้ววะเบิ่งทรงมันยำบ่เต็มปาก
คอยดู ไปบอกว่า
ปลาทูอะมั่ง
คอยดูไปแล้วเอออีหลีอีหลีตัวนี้อีหลี
นั่นนั่นนั่น
ไว้ป้อนลูกสาวอ่ะ
โต
ดูคอยดู
อะไร อะไร
คอยดูเด้อ
มื้อนั้นลวกแซ่บอยู่มื้อนั้น
อืม
คอยดู
เออ
เอออีหลี
แซ่บก็หอบแม่เหอะ
แม่นบอนั่นคำสองอุ้ยแซ่บ
เออ
บ่แม่นมันถือกันน้ำป่นปลาทูซื่อๆดอก
บ่ขม อะไร บอแม่นคำสองคำ
เออ ก็บอกว่ามันแซ่บ
อืม
สอง
แซ่บบ่ปะนี่
คำแรก
บ่ขมคำนี่
เออก็บอกผม
เน่ก็บอกแล้วว่าคำสองมันไม่ขม
บ่แม่น
คำแรกมันก็ขมอุ้ยอุ้ยไม่อยากกินคำสองคำมันไป
มันถือกันน้ำป่นปลาทูว่าเบิ่งทรง
อืม
อีเต้าอยู่อ้วน
มาลูกพี่มารีบกินรีบอะไร
เออ
อย่ามีแรงเดี๋ยวหมดแรง
ว่าจะกินปลาทูเสียได้ลูกเดี๋ยวหาอยากกิน
อาหารปะ
โคนยื่นชอบอีน้องไป
กินน้ำหน่อย
เพื่อบ่เอาให้มันกัดมึงแน่
หายแล้วอันหนึ่ง เอามากินหมดแล้วไปให้มันก่อน
ได้ละมือลิงแม่ยายอิด ฮะ
ได้
ใส่มือลิง
มือลิง
น่ามือ
มือลิงจะเอาไปวังหนึงหั่น
หน่วยลงช่วยกี่ละ
เอามาหนู
เอ้ย
น้องสะเดา
ซ่อม
เออ
มือลิงมือลิงอยู่
กับมือลิง
อืมกิน
แม่ขอกินหน่อย
สดอร่อยกว่า
เหนียง
มันกรอบ
แตกต่างกัน
อันนี้มันเหนียวเหนียว สดมันกรอบ
อันนี้ลวกแป๊บเดียวนึงมันคือบ่พอสิเหนียวนะ
สดมันกรอบ
เดี๋ยวไอ้โตก็
เมื่อวานลูกพี่สิบบาท
สีก็ สีใหม่ก็เดี๋ยวมันเจ็บมันเจ็บ
ลองมือว่าเด็ก
นี่ยายอ้วนลวก
มันถือกันน้ำปนปลาทูซื่อๆเจ้า
นี่ นี่ลวกนี่นี่
ไปไว้ใส่น้ำตาลเม็ดตะเม็ดหนึ่งเด้อ
มันหวานไหม หวานมากไอ้นั่นมั้ง หวานอะไร คนที่เขาไปงานโรงแรมยังไม่มากันนะ
มาหมดแล้ว
มาหมดแล้วตัว
เอาเลยค่ะไปจับที่นี่
ตับชาใส่มือ
เขาสั่นไว้แล้วเขากำลังจับ
หลายบ่อไหม
หลาย ของลุงผัดสามบอ ของอีสีบอหนึ่ง
โอ้
โอ้ยลุงพัดเขาเลี้ยงชุดนี้ได้เนาะ
อืม
เปิดปุ๊บเลย
สดๆเป็นตาแสบกว่าคือว่า
สดแสบกลัว
มันกรอบอันนี้มัน
ก็คือมันกรอบ
เออหังกระดักอันนี้โอ้นี่เกิดอะไร
อันนี้มัน ได้เบียนา
เออหังกระดักแก้วอายุตกรบทุกฤดูแต่เบก
โอ้ย สิอิ่ม
เพราะว่าสมควรแหน
เด้
แต่ก็เครียดนะปัวยุ่มเรื่องไหน
แห้ง
ไอ
มาคำมันเด้อ
เสียงมาตรงมวยกระบอก
เนี่ยจัดการเตาซีตอนหน้าติ้มมือจะบอก
โอ้กิจแก่เกินไม่เตี้ยนเลย
มวยกระบอกข้าวหลามเนี่ยกินที่บ้าน
โอ้เดี๋ยวสมุก
ไม่ยายดับ
สมุกจะแก่
ลูกจะหนักนุ่ม
เอ็งมันเรียนต้องเบ็ดจะนับใครจะแก้ขั้นจะช่วยช่วย เอ้ย
อย่ายังตัวหมากัดก็ให้มันกัดมาแล้วเลย
หมามันอยู่ในบ้านหมดเลยเนาะมันได้มันกลัวไอ้นั่นน่ะ เสียงประทัดน่ะ
เออแม่นอยู่
อืมอืมแกติดเถอะเออ
เปิดบ้านมันวิ่งเข้าบ้านตามมัน
ไม่ยายเขา
โตที่มาเมื่อวานนี่มาน้ำเจ้า เขานี่ยังปังปังมาแล่นลาดไปไอ้นั่น
อืมโห
แล่นลาดไปบ่จังหลีดข่อยเลยตนน้อยๆดำๆ
อืม
มันยาก
นี่เองก็สรุปทำไมไม่ไม่ห้องตีโย
อืม
อันซีค่อยได้นะ
อืม
อ๋อ
นี่เขาได้ไหม
ยังปีนมาของที่เจนี่ได้ไหมกินดักไว้ที่
นี่เคยอีดามอน
มันมันสิบายตรึก
เกลียวรถหักวิ่งก็ได้ปะ
ด่าเนี่ย
อืม
มันท่านมีคนเล่นเลย
มาตรงไหนวะ